สวัสดีครับ ผมมาจากวิทยาลัยธาตุพนม มหาวิทยาลัยนครพนม วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องวัฒนธรรมไทย ขอบเขตเนื้อหา 1. ความหมายและความสำคัญของวัฒนธรรม 2. สาเหตุของการเกิดวัฒนธรรม 3. ประเภทของวัฒนธรรม 4. เอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทย 5. วัฒนธรรมในแต่ละภูมิภาคต่างๆของไทย เสนอ อาจารย์รินดา ประกอบบุญ อาจารย์ประจำรายวิชาหน้าที่พลเมืองและศีลธรรม จัดทำโดย นายอชิระ นุทธนู ระดับชั้น ปวช 3 ช่างอิเล็กทรอนิกส์ แนวคิด วัฒนธรรมคือเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตของมนุษย์ที่อยู่ร่วมกันเป็นสังคม โดยวัฒนธรรมเป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิต และเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลายในแต่ละภูมิภาคในการอาศัยอยู่ร่วมกัน ความหมายของวัฒนธรรม วัฒนธรรมคือสิ่งที่ทำความเจริญงอกงามให้แก่หมู่คณะ มีการสืบทอดเป็นมรดกทางสังคมไปสู่รุ่นหลัง สาเหตุของการเกิดวัฒนธรรม 1. สภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ 2. การประกอบอาชีพตามปัจจัยของสภาพแวดล้อม 3. คติความเชื่อทางศาสนา 4. การติดต่อสื่อสารกับสังคมอื่น ประเภทของวัฒนธรรม 1. วัฒนธรรมทางวัตถุ เป็นสิ่งที่จับต้องได้ 2. วัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุ สิ่งที่แสดงออกด้านความคิด ความเชื่อ สภาวัฒนธรรมไทยแห่งชาติ แบ่งได้ดังนี้ 1. คติธรรม วัฒนธรรมเกี่ยวกับความคิด การดำเนินชีวิตที่ได้จากศาสนา 2. สหธรรม หลักในการดำเนินงานชีวิต ทำให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้เช่นมารยาท 3. เนติธรรม หลักเกี่ยวกับกฎหมาย ขนบธรรมเนียมประเพณี เป็นระเบียบแบบแผน 4. วัตถุธรรม สิ่งเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ เช่น บ้านเรือน เครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องนุ่งห่ม วัฒนธรรมแบบใด เนติธรรม เอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทย 1. วัฒนธรรมไทยที่แสดงถึงความเป็นชาติไทย 2. วัฒนธรรมไทยที่ทำให้เกิดความเป็นระเบียบ 3. วัฒนธรรมไทยที่หล่อหลอมบุคลิก 4. วัฒนธรรมไทยที่ก่อให้เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน 5. วัฒนธรรมไทยที่ทำให้เศรษฐกิจของชาติมั่นคงและพึ่งพาตนเองได้ วัฒนธรรมไทยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การแต่งกาย นุ่งซิ่นใส่เสื้อแขนยาว ที่อยู่อาศัยหลังคาทรงจั่วสูง ยกพื้นสูง อาหาร ข้าวเหนียว ส้มตำ อาหารเรียบง่าย ดนตรีนาฏศิลป์ เซิ้ง ฟ้อนผู้ไท หมอลำ ดนตรีมีแคนโปงลาง จารีตประเพณี งานบุญคูลาน งานบุญบั้งไฟ งานบุญข้าวสาก วัฒนธรรมไทยในภาคเหนือ การแต่งกาย หญิงนุ่งซิ่นสวมเสื้อรัดรูปเกล้าผม ชายสวมเสื้อและกางเกงม่อฮ่อม ที่อยู่อาศัย หน้าต่างแคบมีปานลมกะแล อาหาร น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง ไส้อั่ว นาฏศิลป์ดนตรี ฟ้อนเล็บ ฟ้อนสาวไหม จารีตประเพณี การทานขันข้าว การทานโคม พิธีปล่อยน้อยหรือปล่อยลูกแก้ว วัฒนธรรมไทยในภาคกลาง การแต่งกาย หญิงนุ่งโจงกระเบนภายหลังนุ่งซิ่น ชายสวมเสื้อคอกลมและกางเกงครึ่งน่อง ที่อยู่อาศัย ยกพื้นสูง อาหาร น้ำพริกลงเรือ น้ำพริกปลาทู แกงเขียวหวาน นาฏศิลป์ดนตรี รำกลองยาว รำมะนา กลองแขก ปี่ใน ปี่กลาง จารีตประเพณี การรับวัวบางพลี ตักบาตรดอกไม้ ตักบาตรเทโว วัฒนธรรมไทยในภาคใต้ การแต่งกาย หญิงนุ่งซิ่นลายผ้าบาติก สวมเสื้อรัดรูปปล่อยชายยาว ชายสวมเสื้อปล่อยชาย นุ่งโสร่ง ที่อยู่อาศัย ยกพื้นสูง หลังคาลาดชันมาก อาหาร ผัดสะตด ข้าวยำ แกงเหลือง คั่วกลิ้ง นาฏศิลป์ดนตรี รำโนรา ตาลีกีปัดดนตรี ปี่กาหน่อ ปี่ไหน จารีตประเพณี บุญสารทเดือนสิบ ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ